ถ้าคุณเป็นประธานบริษัทพันล้าน แล้วลูกชายกำลังจะพาผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นเมีย คุณจะทำยังไงถ้าเธอสวยรวยพูดเก่งแต่คุณรู้สึกว่าเธอมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ หญิงชราผู้ทรงอำนาจตัดสินใจ ปลอมตัวเป็นแม่บ้าน แอบเข้าไปอยู่ในบ้านลูกชาย เพื่อทดสอบนิสัยว่าที่ลูกสะใภ้แบบเงียบ ฮ่าฮะ แต่สิ่งที่เธอค้นพบมันทำให้เธอถึงกับน้ำตาไหล และต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต คุณคิดว่าเธอจะเปิดโปงความจริงได้ไหม หรือทุกอย่างจะสายเกินไป เรื่องนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อคำว่ารัก และครอบครัวไปตลอดกาล แน่นอนนี่คือเรื่องราวลุ้นระทึกในภาษาไทยจากหัวข้อ ประธานหญิงปลอมตัวเป็นแม่บ้านทดสอบนิสัยว่าที่ลูกสะใภ้และสุดท้าย โดยเนื้อเรื่องแบ่งบรรทัดระหว่างประโยคเพื่อเหมาะกับการเล่าเสียง และค่อยๆ สร้างความตึงเครียดไปจนถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ไม่สบายใจและน่าตกใจ บ้านหลังใหญ่เงียบสงัด แสงแดดยามเช้าสาดผ่านหน้าต่างบานสูง ฝุ่นในอากาศลอยวน ประธานหญิงวัยหกสิบในชุดแม่บ้านธรรมดา ก้มหน้าถูพื้นอย่างเงียบเชียบ เธอชื่อมาดามอาริสา เจ้าของอาณาจักรโรงแรมห้าดาวระดับประเทศ แต่วันนี้เธอไม่ใช่ผู้มีอำนาจ เธอเป็นเพียงแม่บ้านใหม่ของบ้านลูกชาย ไม่มีใครรู้ แม้แต่น้ำฝน ว่าที่ลูกสะใภ้ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกัน น้ำฝนหน้าตาสวยหวาน แต่ดวงตากลับคมและเย็นชา เสียงเธอหวานเมื่ออยู่ต่อหน้าลูกชายของมาดาม แต่เปลี่ยนเป็นอีกเสียงหนึ่งเมื่อเธอหันหลัง เธอทำไมยังไม่ล้างห้องน้ำ เสียงแหลมของน้ำฝนดังขึ้น มาดามเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮะ มือที่กำผ้าเช็ดพื้นแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ตอบ แต่เฝ้าสังเกต พฤติกรรม คำพูด และน้ำเสียงของหญิงสาวผู้นี้ ทุกวัน ห้องครัวมีกลิ่นอาหารไหม้ น้ำฝนกำลังแอบเอาอาหารที่แม่บ้านคนเก่าทำไปอ้างว่าเป็นฝีมือตน เธอชอบถ่ายรูป ยิ้มกว้าง และเขียนแคปชั่นว่าทำเพื่อพี่ภพสุดที่รักทุกมื้อเลยค่ะ แต่เบื้องหลัง เธอไม่เคยแม้แต่จะหั่นผัก ไม่เคยล้างจาน ไม่เคยขอบคุณใครในบ้าน ในห้องนั่งเล่น มาดามอริสาทำความสะอาดพื้น ขณะน้ำฝนเหยียบพรมหรูด้วยรองเท้าส้นสูงเปื้อนดิน เธอไม่พูดอะไร เพียงมอง และจดจำ คืนหนึ่ง มาดามเดินผ่านหน้าห้องน้ำ ได้ยินเสียงน้ำฝนคุยโทรศัพท์ เสียงที่อ่อนหวานต่อหน้าลูกชายของเธอ กลับกลายเป็นเสียงหัวเราะเยาะอย่างเย็นชา ให้ฉันแต่งเข้าไปก่อนเธอ พอแต่งแล้วฉันจะให้พี่พบเซ็นทุกอย่างเป็นของฉันให้หมด แม่เขาก็แก่จะตายอยู่แล้ว จะอยู่ได้อีกกี่ปีกัน มือของมาดามอริสากำหมัดแน่น เสียงหัวใจเธอเต้นช้าลง แต่ดังกว่าเดิม เช้าวันต่อมา เธอวางจานอาหารไว้บนโต๊ะ เป็นครั้งแรกที่เธอพูด คุณน้ำฝนคะจานคุณยังไม่ได้เก็บนะคะ น้ำฝนหันมา เลิกคิ้ว และพูดเสียงห้วน ก็บอกแล้วว่าให้แม่บ้านเก็บไม่ได้ยินเหรอ ประธานหญิงยืนตรง ถอดผ้ากันเปื้อนออก สบตากับหญิงสาว อย่างช้า ฮ่าฮะ แล้วถ้าแม่บ้านเป็นแม่สามีของคุณละ่ะ น้ำฝนชะงัก สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปทันที ดวงตาเบิกโพลง มือที่ถือแก้วกาแฟสั่นระริก มาดามอริสายิ้มบาง ฮ่าฮะ แต่ดวงตากลับเย็นชา เสียงลูกชายเดินเข้ามาใกล้จากด้านหลัง พร้อมคำถามที่น้ำฝนไม่เคยเตรียมใจรับ ฝนแม่บ้านที่เธอไล่ด่าคือแม่ผมใช่ไหม หากคุณต้องการให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อจากจุดนี้ โดยไม่สรุปและยังคงความตึงเครียด แจ้งได้เลยครับผมจะเขียนต่อให้ทันที โดยไม่ปิดเรื่อง น้ำฝนหันขวับไปมองด้านหลัง ใบหน้าของภพเต็มไปด้วยความตกใจ แต่แววตานั้นชัดเจนว่าไม่ใช่แค่ตกใจ มันคือความผิดหวังลึกสุดใจ เธออ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา เหมือนลำคอแห้งผากในทันที ร่างทั้งร่างแข็งทื่อ มือที่ถือแก้วกาแฟหล่นกระแทกพื้นแตกกระจาย ภพก้าวเท้าเข้ามาไกล สีหน้าเขาเปลี่ยนจากอ่อนโยนเป็นนิ่งเฉียบ แม่ฉันต้องปลอมตัวเพื่อดูว่าเธอเป็นคนแบบไหน และเธอก็แสดงให้เห็นหมดแล้ว น้ำฝนถอยหลัง เหงื่อเม็ดเล็กไหลลงขมับ เสียงหัวใจของเธอดังรัว เหมือนกลองเต้นผิดจังหวะในอก พระพี่พบฟังฝนก่อนนะฝนแค่ เสียงเธอสั่น ดวงตาพยายามกลั้นน้ำตา แต่ไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว มาดามอริสายืนอยู่เงียบ ฮ่าฮะ มองหญิงสาวตรงหน้าด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก เพราะความจริงที่ได้เห็น เจ็บยิ่งกว่าคำด่าใด ฮ่าฮะ ฝนออกไปจากบ้านนี้ เสียงพบเฉียบขาด ไม่มีช่องว่างให้เธออ้อนวอน น้ำฝนทรุดตัวลงกับพื้น เธอกรีดร้อง แต่ไม่มีใครฟัง แม้แต่คนรับใช้ที่เคยถูกเธอกดขี่ ก็ยืนมองเธอด้วยสายตาเย็นชา ภาพสุดท้ายที่เธอเห็น คือรองเท้าส้นสูงคู่นั้น ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยเหยียบย่ำพรมราคาแพง ตอนนี้ เปื้อนเศษแก้ว และน้ำตาของเธอเอง เธอยกมือไหว้ เสียงสะอื้นกลืนกินลมหายใจของตัวเอง ฝนขอโทษฝนไม่ได้ตั้งใจจะหลอกใคร ฝนแค่อยากได้ชีวิตที่ดี มาดามอริสาเดินเข้าไปใกล้ ช้า มั่นคง และสง่างาม เธอก้มลงนิดเดียว สบตาน้ำฝนอย่างตรงไปตรงมา คนเราจะมีชีวิตที่ดีต้องเริ่มจากการเป็นคนดี ไม่ใช่เริ่มจากการโกหกและเหยียบหัวคนอื่น คำพูดนั้นเหมือนตบกลางใบหน้า น้ำฝนหลับตาลง น้ำตาไหลพราก ไม่มีคำใดหลุดออกมาอีก พบหันหลัง เดินออกไปโดยไม่แม้แต่จะมองเธอซ้ำ เขาเคยรักผู้หญิงคนนี้สุดหัวใจ แต่วันนี้ ภาพทุกอย่างพังทลายลงในเวลาไม่ถึงชั่วโมง คนรับใช้เปิดประตูบ้านให้เธอ อย่างเงียบงัน น้ำฝนลุกขึ้นอย่างอ่อนแรง เธอก้าวออกไป รองเท้าส้นสูงคู่นั้น พังยับ เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นทางเดิน ช่างเงียบเหงาเหลือเกิน ทันทีที่ประตูปิดลง ภายในบ้านก็เงียบอีกครั้ง เหมือนไม่เคยมีผู้หญิงคนนั้นอยู่เลย มาดามอริสาหันไปหาลูกชาย เสียงของเธออ่อนลง แม่ขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ พบสายหน้า และเดินเข้าไปกอดแม่ แม่ทำถูกแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเปิดตาผม เงาแดดบ่ายตกกระทบเฟอร์นิเจอร์ไม้ ทิ้งรอยสว่างตรงกลางห้อง เงาสองแม่ลูก ทอดยาวลงบนพื้นเงียบสงบ บ้านหลังนี้ กลับคืนความสงบ อีกครั้ง เสียงนาฬิกาโบราณในห้องโถงดังติ๊กติ๊ก บรรยากาศกลับมาเรียบง่าย แต่แฝงด้วยบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเดิม มาดามอริสาเดินช้าๆไปหยุดที่หน้ากระจก เธอมองภาพสะท้อนของตนเอง ในคราบแม่บ้านเก่า หญิงชราที่ลูกสะใภ้ในอนาคตเคยเมินเฉย แต่ในตอนนี้ ไม่มีอีกแล้วความลังเลในใจเธอ เธอถอนหายใจ เบา แต่ยาวนาน พบเดินตามมา ยืนอยู่ข้างหลัง แม่คิดจะกลับไปเป็นประธานอีกหรือเปล่า เขาถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น แต่มีความหมายซ่อนลึก เธอหันไปสบตาลูกชาย แววตาของเธอ ไม่ใช่ประธานหญิงผู้เข้มแข็งอีกต่อไป แต่เป็นแม่คนหนึ่ง ที่รักลูก และต้องการปกป้องเขาให้พ้นจากความเจ็บปวด แม่เป็นแม่ของลูกก็พอแล้ว เธอตอบ พร้อมยิ้มบาง ฮ่าฮะ ตำแหน่งอำนาจไม่มีค่าอะไรถ้าลูกไม่มีความสุข แสงแดดยามเย็นร่วงลงผ่านม่านบาง เคลือบห้องทั้งห้องด้วยสีทองอบอุ่น เสียงนกที่เริ่มกลับรัง ลอยเข้ามาในความเงียบสงบ พบยิ้ม ก่อนจะพยักหน้าเบา ฮ่าฮะ งั้นแม่ไปพักเถอะเดี๋ยวผมทำกับข้าวให้ มาดามอริสาหัวเราะในลำคอ แล้วเดินออกจากห้อง ทิ้งลูกชายไว้กับเงาสงบและความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย ในบ้านหลังเดิม ที่เคยเต็มไปด้วยการเสแสร้ง วันนี้กลับเต็มไปด้วยความจริงใจ และบทเรียนราคาแพง ที่ไม่มีใครลืมได้อีกเลย เมื่อมาดามอริสาเดินพ้นจากห้อง เสียงฝีเท้าเบาๆของเธอค่อยๆห่างออกไป ทิ้งให้ภพยืนอยู่ลำพัง ในห้องนั่งเล่นที่เคยเป็นเวทีของการแสดง เขาหันไปมองรอบตัว เก้าอี้ตัวเดิม ถ้วยชาที่เย็นชืด และเศษแก้วที่คนใช้เพิ่งเก็บไป ทุกอย่างยังอยู่ แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาหยิบรูปถ่ายกรอบเล็กที่วางอยู่บนชั้น รูปของเขา กับน้ำฝน ในวันที่เธอยังยิ้มอย่างไร้พิษภัย เขามองอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆวางมันคว่ำลง เหมือนปิดหน้าหนึ่งของชีวิต ในใจของภพไม่มีความโกรธ มีเพียงความเงียบ และบทเรียน ที่สอนให้เขารู้ว่า ความรักแท้ ไม่ใช่แค่รอยยิ้ม หรือคำพูดหวานหู แต่คือการได้เห็น ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ในวันที่ไม่มีใครมองอยู่เลยจริงฮ่าฮะภพสูดหายใจลึก ก่อนจะหันหลังเดินออกจากห้อง ประตูค่อยๆปิดลงอย่างนุ่มนวล เสียงคลิกของลูกบิด เหมือนเสียงตัดขาดบางอย่างที่ไม่หวนคืน และภายในบ้านหลังนั้น ก็กลับคืนสู่ความเงียบ ที่บริสุทธิ์อีกครั้ง เสียงลมหายใจของบ้าน ที่เคยอึดอัด ตอนนี้คลี่คลาย อิสระ โปร่งโล่ง เหมือนได้รับการปลดปล่อยจากบ่วงลวงตา ในครัว กลิ่นหอมของข้าวสวยร้อน เริ่มลอยฟุ้ง พร้อมเสียงกระทะที่แตกกับน้ำมัน ภพยืนคนต้มจืดอย่างตั้งใจ แสงจากหลอดไฟสีส้มอ่อนฮ่าฮะสาดลงบนสีหน้าเรียบสงบของเขา นาฬิกาติดผนังชี้เลขหกครึ่ง มาดามอริสานั่งอยู่ริมโต๊ะ ถือหนังสือในมือ แต่ไม่ได้เปิดอ่าน เธอเงยหน้ามองลูกชายเป็นพักฮ่าฮะ เหมือนจะมั่นใจว่าชีวิตของเขา ได้เดินออกจากเส้นทางที่มืดมนแล้วจริงฮ่าฮะ และเมื่อภพหันมายิ้มให้ รอยยิ้มที่ไม่ได้เห็นมานานแสนนาน เธอก็วางหนังสือลง ยิ้มตอบกลับอย่างอ่อนโยน ไม่มีคำพูดใด ไม่มีคำสัญญา มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ และความรักบริสุทธิ์ อาหารมื้อนั้น จึงกลายเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดในรอบหลายเดือน ไม่ใช่เพราะรสชาติ แต่เพราะมันเต็มไปด้วยความจริงใจ ที่แท้จริงในทุกคำที่เคี้ยวลงไป และในคืนนั้น บ้านหลังนั้น หลับไหลในความเงียบสงบ ใต้หลังคาเดียวกัน ที่มีทั้งอดีต ความลวง บทเรียน และการเริ่มต้นใหม่ ที่งดงามกว่าเดิม แสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างบานเก่า ตกกระทบโต๊ะกินข้าวไม้สัก ส่องสะท้อนจานเปล่าที่ถูกล้างจนสะอาด เสียงแมลงกลางคืนแว่วมาแต่ไกล แซมด้วยเสียงนกกระตีปีกผ่านหลังคา พบปิดไฟในครัว เดินขึ้นบันไดอย่างเงียบเชียบ แต่ละก้าวเหมือนเป็นการเดินเข้าสู่ชีวิตบทใหม่ ที่ไม่มีคำลวง ไม่มีการแสดง ไม่มีความรักที่ปั้นแต่ง ในห้องนอน เขาหยุดมองภาพครอบครัว ที่แขวนอยู่บนผนัง รูปเก่าของพ่อ แม่ และตัวเขาในวัยเยาว์ ภาพเหล่านั้นยังคงอยู่ แม้ความทรงจำจะถูกกลบด้วยฝุ่นของเวลา เขาเอื้อมมือเช็ดกรอบรูปอย่างเบามือ ดวงตานิ่งสงบ แต่มีแววแน่วแน่ซ่อนอยู่ภายใน เช้านี้ เขาจะเริ่มใหม่ ไม่ใช่ในฐานะลูกชายของประธานหญิง ไม่ใช่คนรักของหญิงสาวผู้เสแสร้ง แต่ในฐานะผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่พร้อมเผชิญชีวิต ด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ต่อความจริง ข้างล่าง มาดามอริสายังนั่งอยู่หน้าระเบียง ลมเย็นตีหน้าเธอเบา ฮ่าฮะ เธอหลับตา ยิ้มบาง ฮ่าฮะ เหมือนปล่อยให้ลมหอบความเจ็บทั้งหมด ล่องลอยหายไปในราตรีนี้ คืนนี้ ไม่มีความลับหลงเหลือ ไม่มีการทดสอบ ไม่มีคำว่าประธานหรือแม่บ้าน มีเพียงแม่ และลูกชาย ที่เข้าใจกันมากกว่าครั้งไหน ฮ่าฮะ และโลกที่เคยวุ่นวาย ในที่สุด ก็เงียบ อย่างงดงาม เช้าวันใหม่ แสงแดดลอดผ่านม่านสีขาวบาง ไล้ผิวห้องด้วยแสงอุ่นละมุน เสียงนกร้องเจือแจว ปลุกให้บ้านหลังนั้นตื่นขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮะ สงบ และเปี่ยมด้วยความหวัง พบยืนอยู่หน้ากระจก เสื้อเชิ้ตสีเรียบ ผูกเนคไทอย่างมั่นใจ สายตาในเงาสะท้อนของเขา ไม่ใช่ชายที่อ่อนแอเหมือนในวันวาน แต่คือคนที่ผ่านบททดสอบ ผ่านการหลอกลวง และได้รู้จักความจริง จากหัวใจของแม่คนหนึ่ง มาดามอาริสา เดินเข้ามาไกล วางมือบนไหล่เขาเบา ฮ่าฮะ ไม่ต้องมีคำพูด เพียงการแต่สัมผัส ก็เพียงพอจะส่งต่อทุกความรู้สึก พบหันมายิ้ม ยิ้มที่อ่อนโยนและมั่นคง ก่อนจะเดินออกจากบ้าน สู่โลกภายนอก ที่แม้จะเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย แต่เขาก็พร้อม ที่จะเลือกคน ที่จะเชื่อใจ และในใจลึก ฮ่าฮะ เขารู้ดี ว่าเขาจะไม่มีวัน เลือกผิดอีก เพราะบทเรียนครั้งนี้ ไม่เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตของเขา แต่มันได้สอนเขา ถึงคุณค่าที่แท้จริงของคนหนึ่งคน ที่ไม่อาจมองเห็นจากภายนอก เรื่องราวของแม่บ้าน ที่ไม่ใช่แค่แม่บ้าน จึงจบลง ไม่ใช่ด้วยความเสียใจ แต่ด้วยการให้อภัย และความรัก ที่บริสุทธิ์ที่สุดในโลกใบนี้ จากแม่ ถึงลูกชายที่โตพอจะมองเห็นหัวใจของคน